มาแล้วนะคะ สลากออมทรัพย์ธกสนะคะรุ่นชุดใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ชุดเกษตรมั่นคงสี่นะคะ มูลค่าต่อหน่วยนะคะ ห้าร้อย บาทนะคะ ลุ้นรางวัลที่หนึ่ง ยี่สิบ ล้านบาทต่องวดนะคะ ลุ้นทั้งหมด สามสิบหก ครั้งด้วยกันนะทุกคน อายุสลาก สาม ปีนะคะ ลุ้นเดือนละ หนึ่ง ครั้งนะคะ ทุกวันที่สิบหก ของเดือนนะคะ ลุ้น ลุ้นได้ สามสิบหก ครั้งด้วยกันนะคะ แล้วใครที่สามารถฝากได้บ้างนะคะ ใครสามารถฝากได้บ้าง ก็คือบุคคลที่มีสัญชาติไทยนะคะ เป็นบุคคลธรรมดานะคะ เป็นสัญชาติไทย หรือบุคคลต่างชาตินะคะ ที่มีถิ่นที่อยู่อยู่ในประเทศไทยนะคะ มีรายชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเล่มสีน้ำเงินนะคะ หรือว่าทรสิบสี่นั่นเอง กลุ่มบุคคลนะคะ กลุ่มบุคคล นิติบุคคล ส่วนราชการที่มีถิ่นที่อยู่อยู่ในประเทศไทยนะคะ ฝากได้หมดเลยนะคะทุกคน แล้วรางวัลนะคะ รางวัลจะมีรางวัลเลขท้าย สามตัวเลขท้ายสี่ตัว มันส่งผลยังไงคะ มันส่งผลทำให้คุณได้รับผลตอบแทนมากขึ้นนะคะ ถ้าคุณซื้อหนึ่งหน่วยห้าร้อยบาท คุณจะได้รับผลตอบแทนก็คือ ศูนย์จุดสามสามสาม เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ แต่ถ้าคุณซื้อ หนึ่งพัน หน่วยนะคะ มันมีเลขท้าย สามตัวนะ มันจะส่งผลทำให้คุณได้รับผลตอบแทนเพิ่มขึ้น เมื่อคุณซื้อ หนึ่งพัน หน่วย คุณจะถูกเลขท้าย สาม ตัวทุกงวดเลยนะคะ ก็คือจะทำให้คุณได้รับผลตอบแทนสูงขึ้น ก็คือเป็นร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์ห้าสาม ต่อปีนะคะ แล้วถ้าคุณฝากมากขึ้นไปก็คือคุณฝาก หนึ่งหมื่น หน่วย ทำให้คุณ ถูกรางวัลเลขท้าย สี่ ตัวทุกงวดด้วยนะคะ ก็จะทำให้คุณได้รับผลตอบแทน ถ้าคุณฝาก ห้า ล้านบาทนะคะ คุณจะได้รับผลตอบแทนต่อปีนะคะ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งสาม ต่อปีนะคะ ทำให้คุณได้รับผลตอบแทนมากขึ้นนะคะ แล้วเราจะ ซื้อได้เมื่อไหร่นะคะ การจำหน่าย เปิดจำหน่ายนะคะ เราจะเปิดสำหรับลูกค้าเป็นจะเปิดเป็น สาม ช่วงด้วยกันนะคะ ช่วงที่หนึ่งนะคะ เป็นลูกค้าเกษตรที่มีอาชีพเกษตรกรนะคะ แล้วก็เป็นลูกค้ากลุ่มเดิมที่มีถือสลากครบในเดือนกุมภาถึง สิบห้า มีนาคมนะคะ ให้ซื้อผ่านแอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันธกส อ่า ไม่ว่าจะเป็น A-Mobile Plus หรือ A-Mobile นะคะ ได้ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบแปด มีนาคมนะคะ จองแล้วก็ยืนยันการฝากนะคะ ภายในวันที่ สิบเก้า มีนา สามทุ่มนะคะ เพราะระบบจะหักเงินคุณวันที่ ยี่สิบ ถ้าคุณพลาดจากชุดนี้นะคะ กลุ่มเกษตรกรกับกลุ่มที่เป็นลูกค้าชุดเดิม คุณสามารถมาฝากได้ที่ธกสที่สาขานะคะ ได้ในวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะคะ แล้ววันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เราจะเปิดนะ เปิดหมดเลยสำหรับลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่านะคะ ให้ในวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ทุกคนรีบๆนะคะ รีบๆเลยนะคะ เดี๋ยวไม่ทันนะคะ